อ้าวเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival 2024 ซีซั่น 6 part ที่ 90 กันแล้วนะครับผมไม่ได้พูดเลขนี้มานี่น่าจะ ไม่ได้ทำช่องก็ไม่ได้พูดเลยนะครับ ในตอนนี้เราเข้าสู่เลขหลักสุดท้ายของ 90 แล้วนะก็คือ ผมจะเรียกว่าอะไรเดีย ก็คือหลัก 10สุดท้ายอ่ะหลัก10สุดท้ายก็คือ part ที่ 90 ถึง 99 นะครับผมซึ่ง 100 part ก็จะมาไวกว่าเดิมนะครับ คาดเดาว่าไม่พรุ่งนี้ก็ไม่นานนี่แหละอาจจะเป็นวัน นี้วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสราวๆนี้นะผมถ้าผมขยันก็อาจจะ เสร็จไวนะครับ อันดับแรก หาวิธีขึ้นก่อน เฮ้ย ชิบ กูไม่ได้จะกดแลกของกับมึง <laughs> ทำไมมันบินยากจังอะ หน้าทิ่มไปทีหนึ่ง วันนี้เราจะมาตกแต่งทางเดินกันนะครับผมเอ้ยตกแต่ง ไอ้ห้องอันนี้เพิ่มเติม เฮ้ยใช้โทเทมไปซะแล้วอ่ะดิ เดี๋ยวผมเสกโทเทมกลับมาก่อน เมื่อกี้ใช้ผิดพลาดไปนิดหน่อย FB Totem of Undying Totem of Undying เอาใหม่ ขอโทษลูกเมื่อกี้เผลอใช้ไป โอเคเหมือนที่บอกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำห้องเพิ่มเติมกันเดี๋ยวผมไปเอา hammer ก่อนน่าจะได้ใช้ รู้เลยว่าต้องทำอะไร นี่แฮมเมอร์ แล้วก็ เอาไอ้นี่ตั้งไว้ แล้วก็เอาไฟออกมา เอามาชุดหนึ่งแล้วกัน โอเค ถ้ากระจก16สีนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า มันจะ ทำยังไงเหมือนกันนะ เอาไปลงไปลงไป นี่ ล่าสุดที่เคยทำไว้คืออันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทุบออกนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขุดลงไปกันต่อเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็น่าขุดลงไปสัก กี่บล็อกดีอะ ตอนนี้เสียงพัดลมนี่คือเหมือนสีผมวิ่งหนีกับซีกอยู่เลยอะ โคตรเหมือนเลยครับ เดี๋ยวไม่ใช่ละ อ้าว อ๋อ กดย่อก็ได้นะ คือกดย่อก็ได้หรือไม่ต้องย่อก็ได้ครับ มาได้เหมือนกัน ซีรีส์นี้ผมบอกเลยว่า เป็นซีรีส์เดียวนะ มาไกลสุดแล้วนะ
เออ เขาก็จะว่าพีซีกันมือสอง
อ๋อ
ก็เลยอธิบายไปให้ฟัง
ผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะมีซีรีส์ไหนอีกไหมนะ ที่เราจะเดินทางกันได้ไกลมากขนาดนี้ แล้วแต่ ไปเยี่ยวไป อันนี้ไม่ต้องแปะไฟนะผมมันต้องเสกเอานะ ไอไลท์เนี่ย ว่าจะมีตั้งแต่0ถึง15นะครับ หาได้ นี่คุณลงมา ต้องขุดไปข้างหน้าอีกบล็อกหนึ่ง โอเค ขุดไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ผมไปซีกแล้วล่าสุด โอเค เอาไปไฟตรงนี้หน่อย
กูก็ไอ้เสือไม่ได้เลย ผมไม่มีมือสอง กูเลยไอ้กลัวแล้วก่อนดิ
ทำไมอ่ะพี่บอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ไม่จะบอกเลยว่าน้องถ้าเราจะซื้อปีเล็กนะพี่แนะนำซื้อใหม่ดีกว่า มือสองก็80,000ปลายๆนะครับน้อง ชุดกุญแจก็หมื่นกว่านะครับน้อง ซ่อมโรงเรียน
หนึ่งสองสาม
เอ
เอ้ย อย่าขุดนะ
อก็จริงผมมีข้อมูลด้วย
คลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยผมพูดดังนะเพราะว่าไม่มีเสียงครับอัดมาทั้งวันเลยวันนี้
กูไม่ได้ใกล้แต่ไม่ติดเลยไม่ได้ใกล้ เดี๋ยว กูโลดพุงเหมือนกันเลย
จริงๆมันก็ใช้เวลาในการอัดแต่เนาะ
แสงได้ไปทำสีผมใหม่แล้ว
โคตรนาน หืม
รู้นะ ต้องใส่ผ้าม่านมันไม่อมตามมาให้เหรอ
อาจารย์วันนั้นมันบอกเลยจากการนี้อย่าแรง อย่าไปถามมัน เดี๋ยว อีเบก็ไปดูว่าต้องกด
สามขวดฉันเข้าใจว่าเธอซื้อสองขวดบอกเมื่อกี้ โอ้มาดูดิเอ้าเบอร์สาม กินต่อได้แล้วสามขวด
โอ้มันซัดพักเดียวเลย
ได้ปะ
เธอพากระเป๋าอันนี้มาเบอร์
แต่มันใช้ไม่ได้หรอโบ
ใช้ไม่ได้ค่ะลองใช้เลยอ่ะ
มันยากกับไม่ได้
โอ้
เอามาจะได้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 เอามา
ปลี แล้วมันติดซิปยังไงเดี๋ยว
เอามาได้ได้
ฉันต้องใส่อันนี้เข้าไปอีก ติดซิปผือปิดผือ
ได้ได้ได้นี่เหรอ ได้นี่เหรอ
ไม่อันนี้ของแม่
ได้เลยได้ได้เลยอันนี้ใส่เอามา
นี่เธอใส่อะไรนี่เธอจะใส่ยังไงกระเป๋าฉัน
เอาป้า ป้ากลับบ้าน
ไม่รู้อย่าซื้อมาดิเปล่าฉันแยกตัวเดียว
มันอยากเลยโบ
หยัดเข้าไปผือที่เปล่าเล่มั่งกันนี้ นี่เป็นซิปไม่ได้ เห็นไหม ติด
ตบปากแตกกันกดซ้ายได้ไอ้เจ้ามือ
พี่ไม่เอาซิปโปแตก
เห็นไหมเดียน เบื่อแม่มากเลยทีนี้ มันเก๋เลื่อน
แล้วเธอซื้อให้ฉันไหมล่ะกระเป๋าถ้าซิปแตกก็
เดี๋ยวใส่แล้วใส่ได้จ้าใส่จะไม่หมัดย้ายทุกที่อะต้องหมัดยางต้องดูตรงนี้ตรงนั้น
แล้วมัดยางมันเรียบร้อยแล้วเอามาใส่นี่ตรงนี้ก็ยังเอามาใส่
มันชัดเจ
เฮ้ย
เอามาก็ไปเก็บเอง
กวนตีแล้วเดียนกวนตีแล้ว
เชียบ
กวนตีแล้ว เฮ้ยอะไรแม่มึง
ถือมาทำไมตรงนี้ก็มีอยู่แล้ว
ใช่ชัดเปลี่ยนเลยไม่รู้จัก ง่ายเลยกับไม่ได้ก้าวดิ
ปกติมีแต่คนโมโหหิวอันนี้โมโหง่วงนอนนะครับผม <laughs> แม่ผมเองแหละคนดูไม่มีอะไรหรอก
แล้วกวนตีนเดียน
แม่โมโหง่วงนอนใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ถ้ามีเสียงเลอเข้าเมื่อกี้ขอถ้ามีเสียงเลอเข้าก็ขอไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครเลอนะ ไม่ใช่แม่ผมไม่ใช่ผมอะมีอยู่คนเดียวอะ เราจะบอกว่าลุงนะครับผมอย่าบอกนะฮะไม่ใช่ มั่ว เขาบ้าแล้วไม่ใช่ลุงหรอก ไม่ใช่ลุงคนนั้นนะลุงที่ออกไปแล้วอ่ะอันนั้นลุง9 ปีอันนั้นออกไปแล้วนะครับผม
แกถามว่าใส่ขึ้นช่ายไหมโบบอกว่าไม่ใส่เพราะพี่ไปกินมาแล้ว
ไม่ใช่แหละ พอเดินเล่นทำต่อ
คุณยายคืออะไร
ที่มันคล้ายๆผักชีอะแต่ว่ามันก้านมันใหญ่อะ
อ๋อ
มันจริงๆมันปลากระพงผัดขึ้นช่าย
ห้องนี้ผมก็กะไว้ว่าเราจะทำเป็น
มันอร่อย
ห้
ร้อยเดือนเป็นจังหวัดจีน
องสมุดบวกกับห้องเพาะปลูกห้องปลูกข้าวไปด้วย
ก็นั่นแหละแกถามว่าใส่ขึ้นช่ายไหมโบบอกว่าไม่ใส่
เดี๋ยวฉันก็ไปใส่แต่บอกสั่งมาจริงบอกเราบอกนะ
ลุงที่ปนัน
พี่ร้อยทั้งร้อยนะพี่ไปสั่งตามสั่ง
เดี๋ยวผมจะปลูกข้าวจำลองไว้นะ
ปลากระพงผัดขิงนะก็ใส่ขึ้นช่ายด้วย มันเป็นสูตรมันแบบ
ใส่คอนกรีตดีกว่าเดี๋ยวคอนกรีตสีเหลืองมาทำเป็นห้องมั่งรอบนี้ T S A อ๋อสีเขียวดีกว่า แรมสกอร์ CON CRETE 256ไม่รู้3ชุดมันเลขอะไรผมไม่รู้ผมเสกได้แต่4ใส่ตรงไหนที่ไม่ได้ใช้ทุบออก
กูลงเพจอ่านทำไมลงแบบนี้มัน
โบจะลงให้ถึงหน้าร้านพี่
มีโผล่มาดิ ฮะ
โบไม่อยากลงรูปนั้นโบลงเฟซส่วนตัวไปโบจะลงรถที่มันถึงหน้าร้านเราแล้วให้มันอยู่ที่เป็นร้านของเรา ไม่ใช่ไปอยู่ในลานประมูล
รถ เอามันไม่ใช่เขาที่เบอร์นู้น รถลงที่บ้านแล้วขอถ่ายรูป
ฉันจะลงรถที่บ้าน มันเป็นผลทางการตลาดของฉันเข้าใจไหม
พ่อบอกว่าไม่ อันนี้คือห้อง สกรีนเขาเรียกอะไรห้องนั้น ห้องฉากหลังอะ background background ห้อง background
เวฟสีส้มมีไหมครับ บัว ถ้าบัวตอบกลับว่าจัดสีให้ได้จะน่าเกลียดไหม
คนน่าเกลียด <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามัน อันนี้มัน2อันนี้มัน4ได้แหละ ได้แหละ ได้แหละ ได้ใช่ไหม แล้วก็เอาสีอะไรเป็นพื้นดี สีขาว เอาไว้คอนกรีตมา K F A W H I T E underscore C O N C R E T E 128แล้วกัน มันจะเต็ม
อ๋อเหรอ
ของเต็มตัวอยู่แล้ว
เออ อ๋อ อ๋ออ๋อเออได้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 ก่อน เขา เขาเสือเขาเสือบอสอะ กาเออถ้าเขาเครดิตดียันไม่ปืนเลย กับกากากาบอกมาหาโบเลยกันได้ที่ร้านอะถึงจะมาคุย
โชคดีนะไม่ได้ใส่ mending เอ้ยไม่ใช่
เบื่อเธอเหรอ
ไม่ได้ใส่ fortune ไม่ใช่แน่นอน ผมพูดเลย
อ๋ออ๋อกาบอก บอกแล้วกัน ว่าเปื่อนกูกันอืม มาเราได้รู้แล้วว่าใครก็เดี๋ยวไม่ใช่ใจลูกกามันมาก็ใจรู้ เพื่อว่าได้ เออ
มันจะน่าเกลียดไหมเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรผมทำเป็นห้องจำลองครับ มันเป็นห้องใต้บ้านใต้ดิน
ตรงม้อยตรงไหนแล้ววะ
อันนี้นะว่าตกแต่งบวกสร้างห้องไปเลยแล้วกันนะ
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อได้ได้ได้ thank you thank you
ตกแต่งอะเราตกแต่งไปตั้งแต่ EP 60 แล้วครับ
อืม
เอ๊ะ มันก็คุ้นๆไหม
ได้ตึงก็มาตัวแล้ว
เราเริ่มทำ EP 60 ตกแต่ง EP 90 สลับเลขกันเลย 30 EP ต่อมา เพิ่งได้ตกแต่งเพิ่ม โอ้ ผมจะชอบทิ้งร้างโปรเจกต์ไว้ก่อนอะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
รถไหนเลย
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
รถไหนเลยไม่รู้ถ้าว่าถ้าพ่ออย่าตื้นได้ ก็เรารับตื้นเออ แต่ว่าให้มันให้เออให้มันอยู่เป็นรถนี้แหละกัน ก็ แล้ว ตื้นลงไอ้เขาส่งรูปอะไรที่ว่ารถอะไรพอตื้นได้แล้วก็มีเล่มทะเบียนเออมีเล่มทะเบียนโอนได้ก็เออเรารับตื้นได้
ไอ้สองบันได
อืม
ขั้นนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะฮะ เพราะมันเข้าสู่ฉากสีเขียว
การก็ไม่ปลือนี่ เนี่ยไอ้รถแรกๆรถสัตว์ปีศาจนี่
ส่วนข้างบน ครับผมปิดไปเลยดีกว่ามันง่าย
รถ รถจีรถจีนรถได้แบบนั้นเออไม่เอา มันสื่อขายไม่ได้แบบนั้น
แป๊บหนึ่งนะครับ
เออประมาณนั้นแหละ
ผมว่าของยัดใส่กล่องไว้ก่อนดีกว่า
ไม่มีเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไม่เอาแต่ถ้าว่ารถที่มีเล่มทะเบียนถูกต้องจุดโอนยังอ่ะโอเคเตือนได้ไม่ปือ
ไข่ ไข่ยัดไส้เอาไส้ยัดไข่เดี๋ยวไม่ใช่ร้านเพลงนั้นนะ
เออ เออตามขอตามไปนะ โอเค thank you ครับครับ
สกีบีดี ผัดหมูสับใส่กับสาม ผักที่เธอหั่นไว้ใส่สิ อร่อยหิวซีอิ๊วคิวมี น้ำตาลที่ที่วิดไข่มันปิดไฟ
มันจะมีโอ้
ต่อไข่ไก่ใส่กับสกีบีดี สกีบีดีนั้นพวกปอกคนเดี๋ยว ติดเหลืองไม่
พูดว่าไม่รู้คำไม่ได้หรอกนี่
พูดไปแล้ว
ก็เขาบอกว่าเออกูกันไหนน้ำมัน เล่ดูแลมัน
ห้องน่ารักเลยห้องอย่างธรรมชาตินะครับ
ฉันก็ดูแลลูกค้าทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละ
เนี่ยเออก็อินตาก็อีกาเราปกวนว่ะนี่ก็เลยตามไปว่าอะไรก็อันนี้ก็ไม่รู้
ห้องธรรมชาติครับห้องนี้
เพื่อกันให้หน้าไว้เพื่อนนี่
สีเขียวเอามาเพิ่มดีกว่าเอามาทำเป็นห้องไวรัสตรงนี้เลย
ไม่จบปีนี้มันนี่
สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป reaction นะผมใน Skibidi Toilet
ไม่ว่า แกโอ้สุดเบือเลยคนใจเยอะมา ต้องคน เองเลยนะ
Zombie Universe New Virus จากช่อง Monster ครับเดี๋ยวไม่ใช่ละ นะคนละเรื่องแล้วไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่มี mod ไม่มี New Virus
ไม่ล่ำ
ใครพูดมา
ไม่
นะครับแต่ช่วง
แล้วนี่
ไม่ล่ำลาไม่หยุดเหยื่อ
เก่าๆมันมีอะดิ สมัยก่อนอะ
ถูกไหม
ช่วง EP แรกๆเลยมันมีครับ
นักเลงทุกตองโอ้ท่านบอกแกมันเลยกัน
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ไหนคือนั่นได้คือได้ไม่
เศร้า
ได้ไม่คือ
New Virus หาย
เออ
เปลี่ยนเป็นชื่อตอนเอง
เอาก็คือเอาไม่เอาก็คือไม่เอา
เออ
แต่รู้แล้วนะว่าเขาจะเกรงใจเราอะ
ผัดหมูสับใส่กับสามเกลือผักที่เธอหั่นไว้ใส่
ทุกไปเลยนะ
เราย่างบารมีไปแล้ว
เสื้อ ซอสไข่เขียวซีอิ๊วเขียวบิว
ตัวเลยนะ รถมีขาย
น้ำตาลที่ไต้วิดไข่ปิดไฟ
ในแก๊งมือเราคล้ายๆกันนะ
ตอกไข่ไก่ใส่กับสามบี้สารที่เธอ
พี่ตาก็จบที่ ตาก็เต้นว่าเลย
นั้นใส่มันเลย
ที่จริงต้องเตือนกันนะว่าตู้เย็นกับไม่ครับถ้าว่าได้คือทำให้เซ่เลยทีถ้าบันนั้น
ซอสไข่เขียวซีอิ๊วเขียวมี น้ำตาลที่ไต้วิดไม่ปิดไฟอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ
ใจไงที่นี่นะ ใจเอาสุดเบอร์นี่คนนี้
โอเค ขั้นบันไดนี่ลึกลงไปเท่าไหร่ ไม่
ก็ไม่ได้นะหายใจก็อยากให้เลย
ผมว่า5นะ
ท่านผู้หญิง
1 2 3 4 5 5
ทำไมล่ะท่านผู้หญิง
นี่ก็นะ
ครับ
ท่านผู้หญิงออนอนง
มันเบล
ในกล้องเบลเหรอ
ลาว กินเป็นฟีกู
เอาออกมาทำอ่ะ เอาออกมาทำบันได
ไม่ออกงานไม่แล้วว่าเออ ช่วยกันออกงานเพราะงานว่าง
จะได้สวยๆ
เจอกันแล้วนี่จ้ะ
ไม่ใช่จนอีกเจ้าแดงตัวไม้อยู่
คือถามว่า
เราว่ากูไหว้เคยดิ
ไอ้พวกเนี้ย
อุ้ยบัก
คือให้เขา
เท่าไหร่นะ
ตำแหน่งพวกนี้นะโมมองว่าให้องคมนตรีดีกว่าอีกเหมาะสมที่สุดนะองคมนตรี
2 3 ก็ อีกครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
คำเพราะว่าองคมนตรีนั้นคือ คนที่ในหลวงแต่งตั้งแล้วก็เป็นตัวแทนของในหลวง
ตัว
ดีกว่ามาเอา
ตัวเราเมียน้อยไปเมียน้อยไปโอกาส
เนี่ยไอ้นายอะ เนี่ยฉันงงไม่ต้องควรเลยอย่างเงี้ย ต่อให้ประเทศชาติมีแผ่นดิน มีงานเยอะขนาดไหนองคมนตรีคุณสามารถแต่งตั้งขึ้นมาได้ทั้งเยอะทั้งแยะ
อ่ะทีนี้ห้องเสร็จแล้วต่อไปผมก็เกมโหมดได้แล้วนะครับ
องคมนตรีแต่ละฝ่ายแต่ละด้าน
MODE 4 โอเค มาเดี๋ยวผมจะทำการวาง
มีอีกที่หนึ่งที่อยากไป
ตี 1 2 3 4 1 2
บุฟเฟ่ตึกใบหยก
2 3 4
ชั้นบน
แค่นี้พอ
รู้จักไหมตึกใบหยก บุฟเฟ่
อายุ
แล้วผมจะทิ้งทำไมเนี่ย
วันนั้นโบดูของเพื่อนเหมือนกันที่เพื่อนเป็นตำรวจนะที่แฟนเป็นตำรวจ เนี่ยเราไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็พักที่นี่เลย
ไม่ต้องกดไอ้นี่
เปลี่ยนมาถึงประโยค
แพงไหมหรอคือถ้าจอง ถ้าจริงๆมันก็อยู่ประมาณ2,000 กว่าบาทต่อคืน
Water
2,000
เอาน้ำ
แต่ว่ามันได้บุฟเฟ่ตึกใบ็หยกตอนชมวิวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก HOE
เขาก็ชูจุดเลยนะ
ไกลกับที่ละมาเราไว้
ก็ไม่ไกลหน่อย
นี่ อันนี้คือจุดที่เราวางไว้
น่าสักประมาณมีครึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วห่างกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องไปอยู่ในโซน
ไอ้
คือต้องไปพักแถวเนี้ยโอมองอย่างนั้นน่ะ แถวตึกใบหยกอ่ะ Agoda TikTok ลดทันที10%โอ้ต้องเก็บถ้าแบบนี้ เก็บไว้ใน list
เก็บเพื่อ
เราไม่ชอบเก็บพวกของพวกนี้ เนี่ยแพลทินัมเนี่ย เราจะอยู่ใกล้ๆกับแพลทินัมที่เด่น
น่าจะบัก
ไปนั้น อ๋อเด่นพาน้องบีไปประตูน้ำเหรอ คือถามว่าแพลทินัมจะไป
W
เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งไงพี่ก็เลยแบบขี้เกียจไปเดินนั้น
E เอาวีดวีดวีด
อันนี้คือ
อ่ะปลูกไว้ปลูกไว้
ด้านบนโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็มีให้จอง
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
โมมีส่วนลด
อ่ะปลูกปลูกปลูก
Agoda นะเป็นลูกค้าใน Agoda อยู่
ต่อไปเอาบุ๊ก
เนี่ยมันอยู่นี้เขาจะให้เราดูรีวิว
เป็นห้องหนังสือนะครับ
Agoda มันเป็นอาหารเช้าเฉยๆนะแล้วมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ตึกประโยคเนี่ยแพลทินัม
ผมจะเก็บ สะท้อนไว้ดีกว่า
ไม่กลุ่มแล้วกินอาหารเจ้า
ไม่ใช่โมหมายถึงว่ามันจะมีบุฟเฟ่ต์ตอนกลางคืนของตึกประโยค
มาเลยฉันดิ ว่าจะกับกินข้าวต้มเปล่าครับ กูใจโป้อยู่ ทุกมันจะไม่ด้วยกินอะไรยัง มันเอือน
ไม่ฉันกินหลายวันแล้วเบื่อเลย
มึงจะไปฉันไม่เคยอยากเลยห้ามเจ้า แต่วันนี้ตักเลย ไม่อยากเลย ไม่นุ่มกินได้เลยว่าเจ้า ไอ้มิ้น
อืม
มิ้น
อืม ว่าไง
เอาตังค่าเครื่องบินมา
ไม่ หนู
ค่าที่พักด้วย
หนูบิด
ลดค่าแท็กซี่ให้
ไม่
ของค่าเครื่องบินกับค่าที่พักพอ
น่าจะออกหมายแรกก็เลยแบบว่าคนลงในนี้เยอะแยะเลยเป็นคนร้อยเอ็ด
หนูบิด
เหมือนว่าท่านผู้หญิง
บล็อกยาบล็อกย่าง
สองคนนี้เลยที่อยู่ข้างๆราชินีนั่นแหละ
นะเราก็จะทำเป็น อันนี้ทำเป็นแบบเล็กๆน้อยๆมันก็
อยู่ไม่ยังป่านั่งเลย
เป็นดีความสวยงามนะครับผมสวยตรงไหนวะ
ไม่หรอกเพราะว่าเผลอๆอาจจะเป็นแบบว่า
แกยุ่งอะไรอยู่
โน้เหรอ แกคงไม่ไหวแล้วแหละพี่แต่ว่าด้วยภารกิจงาน วันวันนึงงานมากันแล้วไม่ใช่น้อยเป็นกษัตริย์นั้น สารพัดงานเยอะแยะ
คือเอาแกไปเดียวในล้วงไม่ได้หมู แก
องค์นี้คนนี้ก็เป็นท่านผู้หญิงนะ
แกละละ
เนี่ยคนนี้สองคนเนี้ยนี่ท่านผู้หญิงออนอนง
เดียว
แล้วก็อันนี้ก็อีกคนนึงนะ ที่อยู่ข้างราชินีน่ะสองคนเป็นองครักษ์ของราชินี
หรือว่าไม่รู้
แล้วก็โหลดไม่แล้วนี่ออกงานแล้วด้วยพี่
ก็อยู่
เดี๋ยวเราผมปูอันนี้ไว้ดีกว่า
มีอะไรไม่ได้เลยหรอ
ปูพรม
จริงแกน่าจะทำตัวดีๆหน่อยนะถ้าพูดถึง จากที่แบบว่าคนเริ่มจะไอ้นั้นแล้ว เริ่มจะโอเคใช่ไหม เริ่มแล้วก็เริ่มรู้สึกแบบราชินีนี่ดีออกมาเจอแบบนี้เรา
เดี๋ยวนะ
คะแนนความนิยมตกละ
มีของซ้อนอ่ะ
มึงเตรียมไปตรงนี้ที่กระบี่ไหม
อืม
เพื่อนแม่เป็นผู้จัดการการตลาดอยู่ที่นี่
เพื่ออะไร
ไม่ต้องไปเลยกระบี่
Holiday Inn
ไม่อยากไปเลยเมืองกระบี่ เมืองคนเปรต
ไม่ไปฉันไปกับลูกก็ได้ <laughs> ถ้าแม่มีส่วนลดของเพื่อนแม่นี่แม่ไปได้ลูก
อืม
ไปกระบี่ไปเที่ยวพังงาดีกว่า
มันก็
ไปกระบี่สักวันหนึ่งแล้วก็ไปพังงานี่เพื่อนกูเป็นหัวหน้าการตลาดอยู่ที่นี่มีส่วนลดเข้าใจไหม
ไม่
เรียนห้องเดียวกันเลยเนี่ย
เหรอ
ใช่แล้ว เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับแม่ด้วย
วันเดียวกันด้วย
ใช่19 กันยายน 2525
ไปกระบี่ก็ต้องพา
ว้า
แล้วพี่รู้ไหมอีช่างนะ
กระเทียมอีเจียน
อืม
เวลาตกฟ้า ห่างกันนาทีเดียว
เนี่ยกำลังนึกอยู่นะ
เออ มันเกิด ตอนที่เรียนด้วยกันนั่นแหละตอน 7 วันเดือนปีเกิดแล้วเวลาถึงพอมานั่งคุยกันเนี่ยกูเกิด10:59มันเกิด11
วันที่ 33 ครับผม เย่
โมงเป๊ะกูว่ากูเป็นพี่มึง1 นาที
เป็นพี่1 นาที มหัศจรรย์นะแม่ โอเค เราก็จะได้ห้อง
ไปกระบี่ต้องพากระเทียมไปอีก
อ๋อ เล่นแล้วมุกเนี้ย
เออนั่นแหละ
พาไปเพื่อนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อ ไม่มีอะไรครับผมคุยกับพ่อผมอยู่ โอเค ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้กันละกัน part หน้าเดี๋ยวเราจะไปทำกระจกหลายสีกัน กระจก16สี หาเรื่องใส่ตัวเองอีกแล้วนะครับผม มันต้องทำโปรเจกต์ที่มันลำบากลำบากซีรีส์เนี้ย โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ ตูม